เฮ้ยรอฉันด้วยอย่าเพิ่งปิดดิ เฮ้ยรอดิ เอ้ยรอด้วยโอ้โหไม่ทันอีกแล้วเรา อือถ้าแกมันจะโกงขนาดนี้มันจะโกงกับฉันแน่อ้อ เฮ้ยแน่ใจนะว่านั่นมันคือจุดอ่อนของข้า มันคือจุดแข็งของข้าเออโดนเกตูด อ้าวเฮ้ย เฮ้ยใครนั่นอะไรไม่มีหัววะ โอ้ แกแล้วสินะมันตกขันตูดมา เออเออเออ อ่า เออ อืม สบาย โอ้ย นี่ ก็สีอ่า เฮ้ยมาจัดการนี่นี่เร็วก่อนที่มันจะฆ่าพวกเราได้ ได้ จัดไป ตาม คำขอ ขอบคุณนะพี่ชายดีมากเลยพี่ <laughs> ตัวอะไรอีกวะเนี่ยหุบปาก เฮ้ย พาเข้าไปฐานทัพได้ไหมครับพี่ผมเข้าไปไม่ทัน เออไม่ได้อ่ะนายต้องดู ทีวีของฉันก่อน ที่จะเข้าไปนะ รับทราบครับ เออเออ อืม นี่ละ สิ่งที่ฉัน อยากจะ เห็นมานานแล้ว เฮ้ยนายเอาอุปกรณ์มาจากไหนมันทำอะไรได้เว้ยมันเปิดประตูได้ขอหน่อยได้ไหมไม่ได้ ไป หุบปาก หันตูดมาเออ อ่า ขึ้นลิฟต์นี่ อืม อะไรอีกนะ โอ้มันคืออะไรอ่ะฉันขอไปดูได้ไหมอ่ะ ได้ฉันไปด้วยไม่อย่า เงียบเอาไว้เงียบเอาไว้ โอ้โห นี่มันโรงงานผลิต Skibidi Toilet นี่นา เงียบไว้เงียบเอาไว้ เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงเดี๋ยว เฮ้ยฉันว่าไอ้พวกนั้นมันดื้อแน่นอนเลย สัญญาณเตือนภัย มีคนเข้ามาลุกลามในพื้นที่ ใครเนี่ย แกจะไปเอาไปกิน เฮ้ย โอ้ย แก ขึ้นลิฟต์เร็วๆ เฮ้ย จ้า อ้าเฮ้ย ตัวอะไรอีกวะเนี่ย ฉันไม่โอเคนะ เอานี่ไป ฝากไว้ก่อนพวกทอยเออ อืม ฉันไม่น่าเข้าไปตั้งแต่แรกเลยนะ งั้นพี่รัฐคาเมล่าแมนก็ไม่ตุยแล้ว เอาละฉันพร้อมเสมอ